สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแม่อาวงประโอนนะครับผม วันนี้ผมป๋องก็จะมาพูดถึงการรับประทานน้ำผักผลไม้นะครับผม กับพูดถึงการ กินน้ำ น้ำท่อมนะครับผมตัวนี้จะเป็นน้ำ น้ำผักสดนะครับผมน้ำท่อมสด ไม่ผสม อันนี้ผม กินไปก็เนี่ยครับหนึ่งหน่วยบริโภคของผมที่ บริโภคยัดถาไปนะครับ เนี่ยมัน อ่ากินไป เรารู้สึกยังไง ความรู้สึกตอนกินนะผมวิ่งงานนะวิ่งงานแก๊ป มันจะสู้แดด สู้ลมสู้ฝนเนี่ยไปเถอะ เพลงขึ้นมึงยังเต้นเลยครับ คือมันเหมือนคนเมาไปแล้ว แต่ว่ามันมันสบายครับ มันจะรู้สึกผ่อนคลายทุกอย่างไม่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร แต่พอสักพัก สักวันหนึ่งเราก็จะรู้สึก ง่วงง่วงซึมซึมมึนมึนปวดหัวหงุดหงิด ใครทำอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็จะหงุดหงิดแล้วค่ะเนี่ย ก็เราต้องคอยควบคุมอารมณ์ มันช่วยมันช่วยได้ แต่ว่าเวลาเราหงุดหงิดเราควรควบคุมอารมณ์นะ อย่างเช่นแม่คน กำลังขับผมคือกำลังขับรถอะ เสียงแต่ปีนอ่ะน่านกูหูแว่วแล้ว ไอ้เปิดหน้าต่างเลยครับปี๊ด ไอ้สัตว์มึงบีบแต่ทำไม ไอ้ข้างๆมันก็บอก กูไม่ได้บีบ แต่ตอนนี้กูจะบีบแล้ว แปนแปนแล้วก็บีบมาอ้าวผมก็หันไป เออ เสียงเพราะดีอย่างนี้การควบคุมอารมณ์ นะครับ ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไม่เราก็เขาแล้วครับ อาจจะเป็นเราก็ได้เขาส่องมาก็ปั้งเดียวล่วงเนี่ย การควบคุมอารมณ์การ ใช้ไอ้พวกนี้ เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เหมือนกัน อืม ครับ นี่แหละ มันก็จะมีทั้งผลดีผลเสียนะ ก็ใครอยากลองก็อย่ากินซะหน่วยบริโภคขนาดนี้ มันดีตอนแรก แต่สักพักมันก็จะ อย่างบอกอะ น้ำมึนๆอารมณ์ก็แปรปรวนนะ แต่ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดกระดูกก็ช่วยได้ดี แต่ถ้ากินก็อย่าไปกินเยอะ ครับ กินพอประมาณ มันก็จะมีอาการทรมานของมันอยู่ในตัวนะ แต่เวลากินแล้วเราจะไม่อยากกินเหล้า ไม่อยากกินยาอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันมันรู้สึกว่าเราเมาอยู่แล้ว ไม่อยากกินเหล้าอีกเลย โอเค แต่พอหมดฤทธิ์ก็ก็กินมันเข้าไปหน่อย สร้างภูมิคุ้มกันหรือเปล่า <laughs> ตามนั้นก็แล้วแต่แต่บุคคลนะ เนี่ยแหละ ผมก็ กินแล้วก็เป็นประมาณนี้ขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องแม่เอาบงโอนครุบครุบ เนี่ย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า